เดือนละ2ครั้งปีเท่าไหร่ครับ24อ่ะ จริงเหรอพี่จริงไม่เชื่อลองทำดูสิเชื่อไหมครับตั้งแต่ผมเจอพี่สุภกิจอ่ะผม เลิก แบบอีโก้เยอะมากเมื่อก่อน คือตอนแรกก็โง่แล้วก็ตอนหลังมาที่หนึ่งตลอดเลยนะครับตอนหลังผมเรียนที่หนึ่งทุกมหาลัยเลยนะครับ พอที่หนึ่งทุกมหาลัยเนี่ยนิสัยไม่ดีครับหลงตัวเองครับ ไม่ค่อยฟังใครพอเจอพี่สุภกิจผมรู้เลยว่าคนสำเร็จจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะเกรดเฉพาะใบปริญญานึกออกไหมครับทุกอย่างในชีวิตเลยครับ ผมเริ่มฟังคนเยอะขึ้นนะครับเริ่มกระหายความรู้ ฟังเด็กฟังคนแก่ แล้วผมก็พบจริงๆนะอันนี้ต้องยอมรับความจริงนะครับ คนไทยมาสัมมนาก็จริงแต่ไม่ค่อยฟังนะครับผมถึงเอาเทปของผู้เรียนเช่นมาเปิด ถูกไหมครับมาแต่มาแบบปิดใจครับไม่ค่อยฟัง ฟังแป๊บๆก็โดดออกไป โดยเฉพาะบางกลุ่มนะครับไม่ใช่กลุ่มครูนะฮะ หรือเราก็เป็นด้วย
เดี๋ยวก็รู้ครับ
ผมเริ่มฟังเยอะขึ้นนะครับแล้วมันก็ได้อะ เราไม่ต้องไปโลภมากอยากได้เยอะบางทีมันได้นิดนึงแต่ชีวิตมันเปลี่ยนอ่ะบางทีได้ประโยคนึงนะครับบางทีได้มาพอเยอะๆเยอะๆขึ้นผมเปลี่ยนจริงๆนะครับ จากไม่มีจะกินจากวิทยากรโนเนมอ่ะใช่ไหมครับ ผมเป็นวิทยากรคิวทองไปเรียบร้อยแล้ว จากเดือนหนึ่งหาเงินไม่ค่อยได้ จนสามารถตั้งเป้าต้องการรายได้เดือนละล้านเนี่ย
ปฏิโท
<laughs> เรื่องจริงเรื่องจริง เพราะว่า พอเรามีชื่อเสียงเราก็เรียกค่าตัวได้อันนี้ผมไม่ได้เรียกค่าตัวนะครับ วันงานนี้แทบเหมือนกับทำบุญนะครับ
ครับ
เพราะว่าถ้าองค์กรใหญ่ๆรวยๆเนี่ยเราเรียกเขาไป100,000ถ้าเราโชว์ให้เขาได้ว่าเราทำให้เขาได้เขาก็ยอมจ่ายนะครับ
แต่ผมให้5 ล้านเลยครับ
<laughs> วันละแสน ทีนี้ ผมก็เริ่มฟังเยอะขึ้นผมก็เริ่มเปลี่ยน บางครั้งเชื่อไหมครับ เด็กอะครับเข้าใจชีวิตมากกว่าเราอีก เด็กๆนะครับ ผมว่าเขามีของเก่ามานะบางคนเนี่ยไปดูถูกไม่ได้นะเขาอาจจะมีของเก่ามาก็ได้ดูอายุน้อยๆแต่แบบเข้าใจอะไรเยอะมากปรัชญาชีวิตแบบลึกซึ้งมากนะครับบางทีก็ได้จากชาวนาด้วยซ้ำไป เรียนจบแค่ป.4 ครับ อีกคนหนึ่งที่เคาะกะโหลกผมแรงมากเลยเสือไม้รู้จักไหมครับ รู้จักเสือไม้ไหมครับ
ก็จะเสือใบฮะ
เสือไม้ ไทเกอร์วูด ตอนผมอยู่อเมริกาผมเข้าวัดบ่อย ไม่ได้ธรรมะธรรมโมนะครับ เข้าวัดทุกวันเลยครับ ออกจากที่เรียนออกจาก ที่ทำงานก็จะขับรถเข้าวัด ไปหาของกินครับ เขาจะมีตู้เย็นใหญ่เนาะแล้วก็แช่ไว้อยากกินอะไรมีสารพัดเลยนะครับแล้วอาหารไทยนี่หาที่นู่นแพงนะครับในวัดนี่ฟรีครับ พอเราไปเป็นเด็กวัดกินข้าววัดบ่อยๆเวลามีงานก็ต้องช่วยวัดแล้วมีอยู่ครั้งหนึ่งครับงานปีใหม่ของคนไทยนะครับ เจอไทเกอร์วูดนะครับ ผมก็งงว่าเขามาได้ไง อ๋อคุณแม่เขาครับคุณกุลธิดาเป็นประธานชมรมคนไทยที่นั่น ถือว่ารวยนะครับ เจอไทเกอร์วูดนี่อยากคุยมากเลยครับว่าเขาสำเร็จอย่างไรผมก็เลยบอกคุณแม่เขาขอคุยได้ไหมบอกเดี๋ยวบอกบอดี้การ์ดให้มีบอดี้การ์ดตั้ง6คนนะครับ ทำไมบอดี้การ์ดเยอะรู้ไหมครับเขาเคยถูกคนลักพาตัวจะเรียกค่าไถ่ ไทเกอร์วูดเป็นนักกีฬาที่รวยอันดับหนึ่งของโลกนะครับ เป็นนักกีฬาที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกนะครับทำเงินทั้งหมด 40,000 กว่าล้านนะครับ ผมก็มีโอกาสคุยก็คิดว่าคงไม่กี่นาทีหรอกก็เลยยิงตรงประเด็นเลยไทเกอร์วูดครับเคล็ดลับความสำเร็จของคุณคืออะไรครับ เขาไม่ตอบเขาก็ถามกลับคุณมาทำอะไรผมบอกอ๋อผมมาเรียนต่อครับมัวแต่เรียนเมื่อไหร่จะเก่ง แล้วทำไงถึงจะเก่งครับผมก็ถามกลับเขาบอกผมมัวแต่เล่น เอาคุณเป็นกอล์ฟคุณก็ใช้คำว่า play เขาก็ถามผมรู้จักบิลเกตไหมรู้จักไหมครับ เศรษฐีอันดับหนึ่งของโลกเจ้าพ่อ Microsoft เขาก็ไม่ทำงานครับเขาก็เล่นกับ Microsoft ครับสตีฟ จ็อบส์ก็เล่นกับ Apple ครับ พวกคุณครูเล่นไหมครับ ถ้าเล่นเป็นแบบนี้นะครับไม่อยากกลับบ้านเลยครับ
เล่นเฟซครับเล่นเฟซเล่นเฟซเยอะเลยครับ
ไม่อยากกลับบ้านเลยครับ ไม่อยากมีเสาร์อาทิตย์เลยครับเพลินเลยครับ บอกทำไงผมจะเล่นได้เหมือนคุณล่ะเขาบอกเขาเป็นเด็ก ผมก็ถามว่าคุณอายุเท่าไหร่ ใช่ไหมครับไทเกอร์วูดก็ตอบว่าเขาอายุ14ครับ ทั้งที่ตัวเลขจริงๆ30ครับ คุยแค่นั้นเองครับ เขาก็เดินเขาก็บอกขอตัวนะครับเราก็ไม่มีสิทธิ์คุยกับเขาแล้วครับ ผมต้องมาหาคำตอบว่าทำไมไทเกอร์วูดตอบว่าอายุ14เริ่มสังเกตเด็ก14ประมาณม.2 เนาะ ซ่าไหม ทำอะไรทำสุดๆนะครับ เล่นน้ำสงกรานต์นี่เด็ก14นี่จะล่าเราตั้งแต่6 โมงเช้านะครับถึงเที่ยงคืนเลยนะครับแต่เด็ก40นี่ไม่เปียกมาหลายปีแล้วนะครับ ไม่มีอารมณ์จะเล่นเลยใช่ไหมครับ ไม่อยากลาดใครแล้วก็ไม่อยากให้ใครลาดใช่ไหม
เมียกู58
อย่ามายุ่งกับฉัน
มัวแต่เมียกู58
ผมพบว่า เด็กอายุ14ไม่มีความรู้เท่าไหร่ไม่มีหน้าที่ไม่มีประสบการณ์แต่ทำอะไรเต็มร้อยครับ เราพบว่าเด็ก40เนี่ย อัพเนี่ย ความรู้ก็เยอะประสบการณ์ก็เยอะแต่ศักยภาพลดลงไปเรื่อยๆนะครับมันสวนกันนะครับ เราเจอคุณครูหรือข้าราชการอายุ50กว่าเนี่ยเรานึกว่าไฟแรงไฟจะหมดแล้วครับ หลายคนบอกรอ early แล้วครับ ทำอย่างไรผมก็เลยลองมาเอ๊ะผมลองทำตัวเป็นเด็ก14ดูบ้างดีไหมผมก็ลองทำดูwork ครับ จริงๆนะครับ ผมหยุดหงอกทันทีเลยครับ เรื่องจริง เปลี่ยนนะครับ สุขภาพดีขึ้นทันทีเลยนะครับมีความสุขมากขึ้นมีผลสัมฤทธิ์ทุกอย่างดีขึ้นหมดเลยครับ หน้าตาอย่างไงอายุยังไงปล่อยมันไปแต่ใจต้องเป็นเด็กโอเคไหมครับ2 วันนี้ขอร้องเป็นเด็ก14สัก2 วันได้ไหมครับ
ได้ครับ
ได้ไหมครับ
ได้ครับ
บางคนหน้าบอกไม่ไหวแล้วอาจารย์ <laughs> ลองดูนะครับอย่าคิดมาก นะเราลองทำกิจกรรมเป็นเด็ก14เพราะอะไรครับ กิจกรรมที่ผมวิจัยมาแล้วนะครับ กิจกรรมการพัฒนาคนที่ดีที่สุดเนี่ยต้องมีลักษณะ play and learn ครับมันจะเพลินครับ ถ้าเอานักวิชาการมาบรรยายทำยังไงจะทำงานดีขึ้นมีความสุขมีประสิทธิภาพแล้วเชิงวิชาการนะครับ ดูเหมือนทรงภูมินะครับ ใช้ศัพท์วิชาการเยอะๆใช้ภาษาอังกฤษเยอะๆแต่คนฟังไม่ได้อะไรเลยนะครับ แต่ถ้าให้เล่นแล้วให้คิดนะครับเล่นด้วยคิดด้วยอย่าเล่นอย่างเดียวนะครับ เชื่อไหมจำตลอดชีวิตแล้วเอามาใช้ได้เลยครับ เพราะฉะนั้นคนที่เหมาะที่จะเรียนรู้ตรงนี้ วันนี้ต้องเป็นเด็กก่อนนะครับ14นะแล้วก็ฝากอีกกระบวนการหนึ่งเข้าใจเข้าถึงพัฒนา ผมเจอคนรู้รวมทั้งผมเคยรู้ครับ เรานึกว่าเราเข้าใจเราพอแต่ชีวิตเราไม่เปลี่ยนครับ ความรู้ยังไม่ใช่ความรู้จริงๆครับเข้าใจไม่พอต้องเข้าถึงครับ เข้าถึงหมายว่าเอามาใช้ จนเห็นผลครับ ได้ลงมือทำครับมันกิจกรรมทั้ง2วันนี้เป็นเชิงปฏิบัติการนะครับท่านต้องมีส่วนร่วมท่านต้องได้ทำนะครับ บางองค์กรใหญ่ๆเนี่ยให้ผมอบรม10รุ่นนะครับ อย่างโคราชโรงพยาบาลค่ายสุรนารีรู้จักไหมครับ
รู้จักครับ
ผมเคยอบรมมาแล้ว10รุ่น ผู้ประสานงานมาทุกรุ่นเลยนะครับแต่ไม่ได้อบรมนะครับ พอรุ่นที่10เขาขอเข้าเขาบอกโอ้โหเห็นมา9รุ่นนึกว่าเข้าใจไม่เข้าใจครับ รุ่นที่10ลงมือเล่นเองถึงจะรู้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้ นั้น ผมเรียนท่านผู้อำนวยการแล้วผู้บริหารทุกท่านก็จะร่วมกิจกรรมกับเราด้วย2วันนี้นะครับ อย่าคิดมากครับเป็นเด็ก14ได้แล้วนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนครับขอบคุณมากครับ
เอาละนะครับตอนนี้ เราจะได้รับผ้าพันคอนะครับตอนนี้ท่านไหนได้ผ้าพันคอนะผูกคอเลยนะครับ โอเคนะครับรวดเลยนะครับ อย่าสลับกันนะครับเราตอนนี้เราเป็นเด็ก14กันแล้วนะครับเอาละครับ ทำหน้าให้เหมือนด้วยนะครับพอเหมือนไหม <laughs> แล้วไม่เป็นไรนะครับก็สโลแกนเด็ก14นะครับซนสะอามันสู้ซ่านะครับเร็วแรงและก็เก่งกล้าด้วยนะครับดังนั้นนะครับ อันดับแรกเลยนะครับผ้าพันคอนะครับต้องผูกคอด้วยความรวดเร็วนะครับ ทีนี้ครับธงยกขึ้นหน่อยแล้วธงยกขึ้นหน่อยแล้วนะครับใครได้ผ้าพันคอสีไหนวิ่งมาหาธงสีนั้นด่วนเลยครับเอาอุปกรณ์ของเราไปด้วยเลย นั่งเลยครับ พี่ปุ้ยครับขอผืนผ้าพันคอครับสองผืนสีไหนก็ได้ ไม่มีแล้วเหรอ เดี๋ยวให้ ผู้บริหารนะครับปุ้ยครับ เอาละครับข้างหน้านะครับจะเป็นสีม่วงนะครับกับสีน้ำตาลนะครับตรงกลางนะครับจะเป็นสีเขียวกับสีน้ำเงินนะครับข้างหลังสุด